สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะแสดงวิธีการทำเฟืองล้อจักรยานนะครับ เริ่มจากผมจะสเก็ตลงบน front plane นะครับ จากวงกลมนะครับกำหนดขนาดนะครับกำหนดขนาดให้วงนี้นะครับ เท่ากับ diameter เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วก็สร้างวงกลมอีกนะครับ ซ้อนวงข้างในนะฮะ โดยที่ diameter เนี่ยผมกำหนดให้เป็นเท่ากับ สิบ นะครับ ก็ขออภัยครับ ยี่สิบ ครับ เสร็จแล้วก็ผมจะทำการเจาะตรงนี้เป็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ โดยใช้สี่เหลี่ยมวาดออกมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็กำหนดขนาดให้สี่เหลี่ยมนะครับ กว้างตรงนี้เท่ากับ สิบ ตรงนี้ สิบห้า นะครับ ไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ ตรงนี้จับมาถึงจุดศูนย์กลางนะครับ ระยะห่างเท่ากับ สิบห้า ผมเสร็จแล้วได้ตามนี้ครับ ต่อมาก็ใช้คำสั่ง trim นะครับ ลบในส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ extrude ออกมาให้มันหนาเท่ากับ สาม มิลนะครับ ครับ สาม มิลนะครับ เสร็จแล้วก็โอเค ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะทำการ เอ่อ chamfer นะครับ chamfer chamfer ชิ้นงานนะครับ เลือกคำสั่ง chamfer นะครับ chamfer ครับ โดยที่ chamfer เนี่ยนะครับ จะกำหนดให้ condition เป็นหนาสามนะครับ สาม แล้วก็มุมนะครับ เท่ากับ สิบ นะครับ สิบ องศา เลือกตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็เลือกตรงชิ้น ตรงนี้นะครับ chamfer ทีละทีละข้างนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็กดโอเค ก็จะเรียบร้อยนะครับ chamfer สองด้านนะครับ ออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ โอเค ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการเจาะรูนะครับ เจาะรูให้กับชิ้นนี้นะครับ ก็เริ่มจากใช้คำสั่งสเก็ตนะครับคำสั่งสเก็ตวงกลมนะครับ เริ่มจากวงแรกเลยนะครับ วงแรก วงแรกเป็นตรงนี้นะฮะ ต่อมาวงที่สอง เรียบร้อยนะครับ ก็ขนาดของวงแรกนะผมให้เท่ากับ diameter เท่ากับสิบนะครับ วงที่สองนะครับกำหนด diameter ให้เท่ากับหกนะครับ และระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของวงเล็กนะครับ มาถึงจุดศูนย์กลางของข้างล่างของเอ่อข้างล่างนะครับ ได้เท่ากับ สี่สิบห้า นะครับ ครับผมเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาผมก็ใช้คำสั่งเอ่อ extrude cut นะครับ extrude cut มันเข้าไปนะครับ เจาะรูเข้าไป โดยคำสั่งเป็น through all นะครับ condition เป็น through all นะครับ ก็จะได้รูตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ต่อมาผมก็จะจะทำการ pattern มันนะครับ pattern มัน แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องมีแกนอ้างอิงนะครับ แกนอ้างอิงนี้ผมก็จะใช้คำสั่งนี้ครับ view นะครับ แล้วก็ เอ่อ เนี่ยครับ temporary axis นะครับ มันก็จะเกิดมาเป็น เนี่ยครับ แกนอ้างอิงเนี่ยครับ เข้ามาเล็กเนี่ยครับ ครับ เล็กมากครับ จากนั้นก็ pattern ได้แล้วครับ ใช้ใช้คำสั่งเอ่อ circular นะครับ feature ก็จะเป็น นี่ครับ extrude หนึ่ง extrude หนึ่ง extrude นะครับสองชุดนี้ จากนั้นก็ ทำการ เลือกนะครับ ตรงนี้นะครับจะสั่งเป็น ให้แกนอ้างอิงนะครับ นะครับ มุมเท่ากับสามร้อยหกสิบองศานะครับ จำนวนชิ้นเท่ากับแปด สามสิบแปดชิ้นนะครับ สามร้อยหกสิบ แล้วกดโอเคนะครับ เอาก่อนอื่นต้องนี่ก่อนนะครับ square spacing นะครับ เพื่อให้มันเท่ากันนะ แล้วกดโอเคนะครับ เราก็ได้เฟืองล้อจักรยานตามนี้นะครับ สำหรับเฟืองล้อจักรยานก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ